อาจจะต้อง
คั่วนานไปเลย นี่นะนี่นะ test test test
เดี๋ยวอันนี้
เอาเลยเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมฟอสซิลนะครับฟอสซิลกับเจมส์นะครับวันนี้
ครับ
เราก็มีความสนใจในเรื่องของกาแฟเหมือนกันนะครับมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มีการสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างการทำกาแฟนะครับวันนี้อยู่กับเจมส์นะครับเจมส์ก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่มกินกาแฟเพิ่งเริ่มทานกาแฟดำนะครับ
เจม เป็น beginner ครับผม
ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ
ปกติเขากินไม่ใส่น้ำตาลนะกินเป็นแบบ black coffee เลย
Black Coffee แล้วมันดีกับสุขภาพใช่ไหม
หลักๆของเขาเลยคือ กินคาเฟอีนเพื่อให้มันร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าอ่ะ
อืม
แต่ว่าพอมาแบบ บวกกับตัวเองเป็นคนออกกำลังกายด้วยไง
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า กาแฟ แบบว่าไม่ใส่น้ำตาลนี้มันตอบโจทย์ต่อเรามากกว่าคือแบบ
อืม
มันไม่มีน้ำตาลเนี่ยมันดีต่อสุขภาพมากกว่า
อืม
ด้วย
มันก็มีวิธีที่เราจะทานมันให้อร่อยเนาะมีวิธีมีความสุนทรีย์บางอย่างที่เราสามารถทำให้มันดีแล้วก็เสพมันเข้าไป <laughs> เสพมันเข้าไปแบบมีความหอมมีรสชาติที่เราไปเริ่มกันที่การคั่วกาแฟเลย
ใช่ไหม อืม อันนี้เครื่องอะไรครับฟอส
ตอนนี้เป็นเครื่องคั่วมือนะครับก็ศึกษามาสักพักหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า เราไม่คั่วเป็นกระทะแล้วเราไปคั่วเป็นดรัม เราหมุนเอาอย่างเงี้ยมันจะทำให้การคั่วมันสม่ำเสมอกว่านะครับ แล้วเราก็สั่งเมล็ดเขียวนะครับแบบนี้ก็กิโลนึงก็หลักร้อยนะครับก็เราก็สั่งอาจจะสั่งหลายๆที่มาลองเพราะว่าแต่ละแหล่งปลูกเนี่ยมันก็จะทำให้การรสชาติของกาแฟนี่มันไม่ค่อยเหมือนกันพอเรามาคั่วปุ๊บเราก็เปิดไฟตั้งเตาแล้วก็เอาใส่ตามจำนวนที่เราอยากจะคั่วนะครับเช่น210กรัม500กรัมอะไรอย่างเงี้ยเราก็คั่วโดยการดูโปรไฟล์ว่าเราอยากได้โปรไฟล์แบบไหนคั่วอ่อนเนาะคั่วกลางคั่วเข้มมันก็จะให้รสสัมผัสที่แตกต่างกัน
อือฮึ
แล้วก็กาแฟแต่ละ origin ก็จะให้รสสัมผัสที่เราชื่นชอบเนี่ยแตกต่างกันการคั่วอ่อนอาจจะดีในบางตัวการคั่วเข้มอาจจะดีในบางตัว
อ่า
เราไปดูกันไหมครับว่า เมล็ดปางขอนตัวนี้จะอร่อยไหมนะฮะครับเจมส์ก็
เราจะมาเริ่ม
ตอนนี้นะครับเมล็ดปางขอนนะ ตัวนี้ครึ่งกิโลนะ
อ๋อน้ำหนักมันจะลดเลยเหรอ
ใช่น้ำหนักจะหาย เราจะทำเป็นโปรไฟล์อะไรดีครับเจมส์
โอ้ยแต่กลิ่นเหมือนมะขามแล้วเนี่ย
เราก็เท
อ่าฮะ
ตัวสารนะครับลงไปอย่างนี้
อ่า อันนี้เราไม่ได้วัดใช่ไหมว่ามันขนาดเอ้ยปริมาณเท่าไหร่ โหอยากคั่วเลยอ่ะ ทำแล้วอยากคั่วเลย
หยุดปุ๊บไหม้เลยนะหยุดนิดเดียวไหม้เลย
โอเค
เฮ้ยโอเคนะประมาณนี้ เจมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเริ่มน้ำตาลแล้วนะเริ่มแล้ว
สวยไหม มาเล่นดนตรีด้วยแล้วก็
พี่คนที่เขาขี่ออกไปอะเมื่อกี้เหรอ
เริ่มแคกละได้ยินเสียงไหม
ยังไม่ได้ยินเลยฮะเมื่อกี้ไม่เสียงแคสหรอ
ใช่
เฮ้ย
นี่คือเสียง
เปาะนั่นเลยอ่ะ
ใช่นี่คือเสียง
ใช่ไหม
first crack
เหมือนป๊อปคอร์นแต่ว่ามันไม่เข้าป๊อปคอร์นนะ
โอเคมา
อันนี้ฟอสทำก้อนอ่ะ อ๋อ
หลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เป็นโปรไฟล์เป็นคั่วอ่อนนะครับตัวนี้ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็ process ที่เราทำมาประมาณเดือนนิดๆเนาะเดือนครึ่งเนาะเราก็ได้อะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างได้ความสุนทรีแล้วก็การกินกาแฟ แบบ เราสามารถ enjoy ไปด้วย แล้วก็การที่เราเปิดมุมมองของการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองจากการเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เรา enjoy กับ process มันมาเนี่ยไม่ว่าเป็นงานไหน ๆ นะครับ แล้วก็อาจจะลองดูว่าเราสามารถ ทำมันได้เองไหม แล้วก็ enjoy ได้เองไหม แล้วก็คุ้มกับเวลาที่เสียไปไหมนะครับ ก็ เจมีอะไรจะบอก อาจารย์กับเพื่อนๆไหมครับ โปรเจกต์เทอมนี้
อืม สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแบบมี อุปกรณ์อะไรมากมายแค่เรามีแค่เนี้ยเราก็สามารถ fulfill กับการทำอะไรอย่างหนึ่งได้ครับแบบเหมือนเรากินกาแฟเงี้ย เราก็สามารถfulfill กับมันได้โดยไม่ต้องแบบมีอุปกรณ์อะไรมากมายครับ
อย่างที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยพี่ก็จะเห็นว่าวัฒนธรรมกาแฟ มันอาจจะไม่ต้อง special ก็ได้แต่ว่าขอแค่มันเสถียร ก็คือเป็นกาแฟที่กินได้ตลอด แล้วก็ special มันก็มีไว้บ้างก็ดีนะ เป็นทางเลือกใช่ไหม แต่คนส่วนใหญ่แล้วคนกินกาแฟมันไม่ได้กินแบบ3 วันกินครั้งหนึ่งกินทุกวันคนที่กินกาแฟ มันก็เลยเอาล่ะ อาจจะไม่ต้องคิดพิเศษทุกวันก็ได้3 วันแต่พิเศษครั้งหนึ่ง
จริงๆงบมันไม่ได้เยอะเนาะแล้วก็เราก็สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ แล้วก็มันกลายมาเป็นสังคมเล็กๆนะครับ ที่เราต่างก็คุยกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ให้ของกันและกัน แล้วก็ให้ความรู้กันและกันนะครับ มันก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากโปรเจกต์นี้อยู่นะ <laughs> แต่แรกคาดหวังไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เยอะขนาดนี้ แต่พอนึกๆไปก็เริ่มตกตะกอนได้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ผมกับเจมส์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์ตั้มอาจารย์ตุ๊กด้วยนะครับ ที่จุดประกายแนวคิดนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ